โอเคสวัสดีครับ ก็ คลิปนี้ นะครับ ต่อเนื่องจากที่ล่าสุด ก็เป็น อาร์ ซี Scale นะครับ เป็น หนึ่งต่อยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้เป็นรถ Ready to Run นะครับ เป็นรถจีนยังเป็นรถที่ผมเรียกว่าเป็นแผงวงจรอยู่นะครับ ยังไม่ใช่รถ อาร์ ซี นะ แต่ว่าตัวนี้สเกลค่อนข้างสวยนะครับ กล่องจะเก่าหน่อยนะครับ ได้มานานแล้วเก็บนานก็เพิ่งไปเอามาจากอีกบ้านหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ จริงๆคันนี้ตั้งขายไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ไปก็เอามารีวิวให้ดูเลยดีกว่า ครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ แน่นนิดนึง ของใหม่นะครับ ยังไม่เล่น เลยนะครับ นะ มันต้องออกฝั่งไหนวะออกฝั่งนี้สิ เออออกฝั่งนี้ดีกว่า โอเค โอเค ตรงนี้ โอเค มาละ โอเค ตัวรถจะเป็นรถหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับ ตัวนี้ขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ห้า นะครับ ยังเป็นระบบ เอ เอ็ม ตัวเก่าอยู่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นคู่มือตัวรถ เป็นแมนนวลนะ ที่ให้มา เปิดให้ดู เลยละกันนะครับ ใหม่จริงๆ รถไม่เคยเล่นเลย นะ ภาษาจีนผสมภาษาอังกฤษนะครับ ก็คร่าวๆแค่วิธีการเล่นนะนะ ซ้ายขวาอะไรเงี้ย แกะมาใส่ฐานตรงไหนอะไรยังไง เปิดปิดสวิตช์ ก็เบื้องต้นคร่าวๆ โอ้มีภาษาเยอะมากเหมือนกันนะเนี่ย หกเจ็ดอัน อ่ะ นี่คือคู่มือนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวรถกับชุดรีโมท มีแบตเตอรี่ด้วยนะครับ อ่ะ เราดูชุดนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องชาร์จนะครับ ของแบตตัวนี้ แต่แบตตัวนี้เนี่ย ปลั๊กจะพังหมดแล้วนะครับ คือ มันเก็บไว้นานมากนะครับ แบตเตอรี่หมดสภาพไปแล้ว แต่เครื่องชาร์จน่าจะยังใช้ได้อยู่นะ คิดว่านะครับ ยังไม่เคย ชาร์จไฟเลย เนี่ยยังอยู่ในแพ็คอยู่เลยนะครับ คิดว่าน่าจะใช้ได้นะ ตัวนี้ ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ เอ ซี เข้า สองร้อยยี่สิบ ออก สามจุดหก สองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็ตามสเปคแบต จะเป็น สามจุดหก สามร้อย มิลลิแอมป์นะ แบตเตอรี่เนี่ย สามจุดหก โวลต์นะครับ ก็ตกก้อนหนึ่ง หนึ่งจุดสอง สองจุดสี่ สามจุดหก น่าจะเป็นนิกเกิลแคดเมียมทั่วไปนะครับ อันเนี้ย ถ้าใคร อยากจะเอาตัวนี้ไปแปลงก็ เอาแค่แบตลิโพเซลล์เดียว สามจุดเจ็ด โวลต์ ก็น่าจะวิ่งได้แล้วนะครับ ก็น่าจะโอเคแล้ว หรืออาจจะอัดไป เจ็ดจุดสี่ แบตลิโพสองเซลล์ เพราะว่าผมเอาลิโพ ตัวนี้ ผมเอาลิโพตัวเนี้ยต่อไฟเข้าระบบ test ดูแล้วมันใช้งานได้นะ อันนี้เป็น เจ็ดจุดสี่ นะครับ หกพัน มิลลิแอมป์ ผมเอาก้อนนี้ต่อไฟเข้าเลย เออ มันก็ใช้ได้นะ น่าจะเอาลิโพก้อนเล็กๆมาวิ่งใช้งานได้อยู่นะครับ เจ็ดจุดสี่ น่าจะวิ่งได้ วิ่งไม่ได้อย่างมากก็แผงไหม้แค่นั้นเอง นะ แต่คิดว่าน่าจะวิ่งได้แหละ อ่ะ นี่คือเครื่องชาร์จนะครับ ก็ฐานชาร์จเมื่อกี้ที่ให้ดู ปลั๊กเขาจะเป็นปลั๊กตัวนี้ ผมไม่รู้ว่าเรียกปลั๊กว่าอะไรนะ แต่เป็นมินิปลั๊กอะสีดำ แล้วก็ตัวแบตนะครับ ตัวนี้ สามจุดหก ถ้าแบต ถ้าเอาแบบ safe safe ก็ เซลล์เดียว สามจุดเจ็ด LiPo เอามาใช้ได้นะครับ แรงขึ้นด้วยอีกนิดนึงจาก original เดิมนะครับ แล้วก็นี่เป็นแบตที่ใส่กับรีโมท แต่หมดสภาพแล้ว ดูดิ สนิมบานเลย นะ หมดสภาพแล้วครับ แบตเตอรี่ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าใครอยากได้ตัวนี้ผมปล่อยขายอยู่ สามร้อย นะครับ อ่ะ บอกราคาเลย สามร้อย ส่งฟรีนะครับ เสาอากาศ ของตัวรีโมท รีโมทจะมีสวิตช์ on off ให้ด้วยนะครับ ใส่แบตในนี้ เก้า โวลต์นะครับ อย่างที่บอกของใหม่จริงๆ อันนี้คือเก็บเก่าเก็บเพราะว่า เน้นโชว์เดียว เพราะมันดูกล่องมันสวยไง เหมือนรถพวกเคียวโชอะไรเงี้ย คือกล่องมันดูสวยดี อืม เนี่ยเสาอากาศนะครับ ของใหม่อ่ะ เอาไปก็มือหนึ่งเลยนะครับ อ่ะ นี่ก็คือกล่องของ อุปกรณ์ ถัดมาตัวรถ นะครับ ตัวรถก็ฐานด้านล่างยึดน็อตตัวหนึ่งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวแกะให้ดู ก็ฐานนะครับ แปะสติกเกอร์ฟอยล์สีเงินมานะครับ แล้วก็ฐานยึด รถ อ่ะประมาณนี้ ส่วนนี้ก็ตัวรถนะครับ สวยไหม อ่า ฟอยล์ยังอยู่เลยนะครับ มี คลื่นนะครับตามหน้ากล่อง ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ห้า นะ ชัดไหมซูมโฟกัสไหมเนี่ย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ใส่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ปลั๊กของตัวแบตก็จะโผล่มาด้านนอก ถ้าใครเอาไปก็ถ้าอยากเปลี่ยนแบต LiPo ก็เปลี่ยนปลั๊กตัวนี้นะครับ ตัดตัวนี้ออกใส่ปลั๊กตัวใหม่ลงไป ประมาณนี้นะครับ ระบบเป็นขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับ มอเตอร์อยู่ด้านหลัง มีชุดเกียร์นะครับ ชุดเกียร์เหมือนรถ อาร์ ซี เลยนะครับ ก็คือ ยังไงดี เป็นชุดเกียร์ดิฟนะครับ อยู่ข้างใน มันจะทำให้ล้อซ้ายขวาเวลาโค้งเนี่ย ความเร็วมันจะไม่เท่ากัน ก็ทำให้โค้งได้ smooth ขึ้นนะครับ ตัวนี้ โช้คไม่มีนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นสปริงอยู่ด้านหลังนะครับนะ พอมองเห็นไหม ขยับ ส่วนด้านหน้าเหมือนจะไม่มีนะ ยังไม่ได้ลือดูครับ แต่อ๋อข้างหน้าเป็นเป็นสปริงโทษที ซูมไหมโฟกัสได้ไหม อ่าข้างในพอจะเห็นเงินเงินเงาเงาข้างในไหมครับ ในเนี้ย ตรงเนี้ย ก็เป็นสปริง นะ ยืด ประมาณนี้นะครับ อ่าก็คือโช้คหน้าหลังเลยฮะอ่าแต่ว่ามันเป็นระบบสปริงนะ ก็ ให้มันนั่นขึ้นอาจจะต้องหยอดจระบีเหลวน้ำมันอะไรเงี้ย ลงไปในเบ้านี้หน่อยให้มันลื่นหน่อยโช้คก็จะทำงานได้ดีขึ้น คิดว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้มันจะหนืดๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ บอดี้เป็นเฟอร์รารี่นะครับ ทำลวดลาย ตัวแข่งมานะครับ เอ่อ เอฟ สี่สามศูนย์ อืม แล้วก็ห้องเครื่อง ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหมแต่น่าจะได้อยู่น่าจะพอเห็นไหมครับข้างใน อันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับอันนี้เป็นห้องเครื่องข้างในเลยจริงๆนะครับแต่ฝามันเปิดไม่ได้ ก็จะเห็นตัวชิ้นส่วนด้านในเลยนะครับ ก็มีความละเอียดพอสมควรนะกับรถสเกลนี้นะครับ ก็ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับ ตัวนี้ผมมีแค่กล่องเดียวเลยนะครับ มีแค่กล่องเดียวเลยถ้าจะเอาเพิ่มเดี๋ยวคงต้องไปลองตะเวนหาให้นะครับ แต่ราคาตอบไม่ได้เลยว่าจะเท่าไหร่ อ่ะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เอฟ สี่สามศูนย์ มือหนึ่งนะครับ โอเค ส่วนแนวทางแต่งก็ ผมคงจะแนะนำให้เล่นเดิมแล้วเปลี่ยนแค่แบตลิโพเซลล์เดียวใส่ลงไปแต่ถ้าอยากแรงก็เอาแบตลิโพแบบสองเซลล์ใส่ไปนี้ นะครับเซลล์เดียวใส่ได้แน่นอนนะครับมันรองรับแหละถ้าเป็นสองเซลล์อาจจะต้องเป็น ขนาดประมาณ เก้าร้อยมิลลิแอมป์ลงไปถึงจะใส่ได้นะครับถ้าใหญ่ถ้าขนาดความจุแบตเกินเก้าร้อยมิลลิแอมป์ไม่น่าจะใส่ได้ละ มันมี ไม่กี่ยี่ห้อที่ใส่ได้นะครับเก้าร้อยมิลลิแอมป์ลองดูก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็หรือจะให้หาแบตมาให้ก็ได้นะจริงๆผมก็เล็งไว้อยู่ว่าจะอัพ ใส่แบตลิโพแล้วเราลองเล่นดู อันนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ แต่อันนี้มา เสนอนำเสนอก่อนเผื่อใครสนใจก็ทักกันมาได้นะครับ นะ สเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่ใหญ่ไหมก็ไม่ใหญ่มากนะครับประมาณรถกระป๋องอะประมาณรถกระป๋องได้ใหญ่กว่ารถกระป๋องนิดนึง นะครับ ก็ถ้าใครจะเอาพวกล้อรถกระป๋องล้อรถทามิยามาใส่ก็น่าจะแปลงใส่ได้นะ น่าจะแปลงใส่ได้ไม่ยาก อืม โช้คมีโช้คหน้ามีแอบแข็งหน่อยกดไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ อาจจะต้องไปหยอดน้ำมันนิดนึง ให้มันนิ่มลงมาอีกหน่อย มันจะได้ทำงานได้เต็มที่นะครับก็เขาเก็บครับคันนี้ไม่เคยเล่นเลยซื้อมาอยู่ในกล่องอย่างเดียวเท่านั้น ไม่เคยมาวิ่งจริง จนเนี่ยแบตหมดสภาพไปแล้ว อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้มีเวลาก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยลงคลิปไปเรื่อย ใครสนใจยังไงก็ทักกันเข้ามาแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากจะได้รถบังคับราคาไม่สูงหรือรุ่นไหนอะไรไงทักมาก่อน เผื่อหาได้นะครับ เรือเรือก็มีนะ เรือบังคับก็มีนะครับลำเล็กๆก็ไม่เกินไม่น่าจะเกินพันหนึ่ง ส่วนลำใหญ่ๆหน่อยก็ไม่น่าจะเกิน สองพัน นะครับ พอหาได้อยู่นะ สนใจไงก็ลองทักกันมาดูนะครับ อ่ะ คลิปนี้เท่านี้ก่อน นะครับ กับรถบังคับ อาร์ ซี หนึ่งต่อยี่สิบสี่ เอฟ สี่สามศูนย์ ครับผม Ferrari ขอบคุณครับ อ้อ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เผื่อมี สินค้าตัวไหนเจ๋งๆ ผมอาจจะหามาให้ลงได้นะครับ จะได้ดูกันนะครับ โอเค ขอบคุณครับ